สวัสดีครับ จากเพจเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้เรามีเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายจากแบรนด์ BERALA มารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 128 โวลต์เป็นแบตก้อนใหญ่ขนาด 5 แอมป์นะครับ ความยาวของตัวใบที่เราเอามาตัดเนี่ยก็คือตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบ 3 นิ้วเลย ถือเป็นรุ่นที่ใบตัดเนี่ยยาวพิเศษเลยนะครับสำหรับตัวนี้ อุปกรณ์ในชุดที่เขามีให้เนี่ยก็จะมีให้ตั้งแต่ถุงมือนะครับ ตรงนี้เลย ให้หนึ่งคู่นะครับแว่นตากันสะเก็ด ที่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ชุดอุปกรณ์สำหรับประกอบตัว เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ตัวนี้นะครับ จะมีให้ครบเลย แล้วก็มีปลอกป้องกันบาร์ตรงนี้นะครับ ถือว่าครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ์ดมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันนะครับ ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาตัดแต่งพุ่มไม้หน้าบ้านเราให้ดูกันนะครับ ถือว่าเครื่องแรงเลยนะครับตัวนี้แล้วก็รู้สึกค่อนข้างสนุกด้วยน้ำหนักเบาเลย บ้านใครมีพุ่มไม้เป็นสวนอะไรเงี้ยคือสามารถตัดได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องจ้างใครเลย แล้วก็ตัวนี้เราสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะครับ 60 นาทีถึง 80 นาทีสามารถใช้งานได้เลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อเนี่ยสามารถแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ